ทางฝุ่นไง
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองฝ่ายสู้ขู่สู้คนครับ
เอ๊ะก่อน
ทางนี้มันเป็นตะมืน
มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
มันต่ำลงไป
เล่นน้ำอีกแล้ว
นั่นไปลงฟัง
พา
โอ้ตัวกุหลาบ
ปลาหำมาเล่นน้ำกัน สาววึงครับ
ห่อน สวัสดีค่ะ
จะมาส่อง
หลานสาว
อุ้ยยังมาส่งกันมา
ปลาหำพาลุยละ
ไปสันหน่อย
ลงอยู่กับมือลงไปโหลด
มามาพี่น้องสอนกุ้งเล่นน้ำเหมือนกันครับ
แล้วมันลงยังทางนี้เว้ย
มันมวน อ๋อก็ลงเหนียวจะเป็นอย่างก็ลงได้ไป
โบทางผู้นั้นลงง่ายโบ
อืม <coughs> ไปพี่น้องลุยน้ำกัน ลองมึงครับ
โอ้
อุ้ยเลือก
มานี่ก็
ไม่ใช่ดิ
บอบอบอสมันละ สมาชิกค่อนข้างหลายครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ก็เลยคนหลายแน่จักหน่อย อยากหากินกันไปครับ
มีสอนด้วยกลางอยู่ด้วย
หาหอยแน่ หากุ้งแน่ปลาแน่ เดี๋ยวบ่าวธรเดี๋ยวลงสอนกุ้งกันครับ ติดตามเบิ่งครับพี่น้อง
แล้วมา เต่า
นี่แหละครับพี่น้อง ผลงาน
นี่นี่ทราบปลานิ่นนั่น
ครับหอยแน่ กุ้งแน่ครับ
อืม
ในปลาตัวหนึ่งบ่เด้อพี่น้องครับ
เดี๋ยวปลานิ่นตัวหนึ่ง
ครับ อืมใหญ่เติบอยู่
ปลานิ่นตัวหนึ่งหอย
ต้นหากินพอกันหลายครับต้องลบลบออกมาทางพี่เบิ่ง
เออ วันนี้วันหยุดเด้
ครับวันนี้วันหยุดกับคนสิหลายแน่
เต้าใส่นี่เลยต่อมใส่ด้วยเต่า
นี่นะครับพอได้เก็บอยู่
เออใส่ใส่
หอยเซอรี่
นี่เด้อ เออ
เพราะว่ามันนี้เป็นวันหยุดคนค่อนข้างจะหลายครับไปทางใดกับพ่อถ้าคนหากินพอกัน
วันหยุดคนมาหลาย
คุณแม่ติมส่วนเหี่ยวก็กำลังเก็บอยู่ครับ
ตายไปสิอ่ะ
ให้ หลายเติบพี่ดอก
หอยปลานี่นะไว้ค่ะ
นั่นฟังฟัง
ไม่หาใส่คู่นะ
ฟังฟังบางแสนนั่นแบบหลายเลย
ฮะ
นี่ครับ
ใส่คู่บ่ กุ้งเขาใส่ใส่
ขอได้มากเลย
กุ้งก็ใส่นี่
กุ้งกระลายกุ้งมีแต่ตัวใหญ่ๆครับ
หอยเด้
แล้วก้อยแซ่บ
หอยถุงยามมันนี่ฮะ
วานได้ตำสมหุงเจ้าบาทเนาะ
เนาะ
เห็นดงเดงดงเดงก็ยีแซ่บครับ
แสบบ่
พี่น้องเอ้ย
หอยมีแต่หน่วยใหญ่ๆเด็กก่อย
หลายแนวครับอืมได้ก้อยหอยแล้วฮะ มีเมนูอย่างครับ
เด็กก่อยหอยเลย
ปลาหน่อยแน่กุ้งแน่ครับ
หอยแม่
เป็นหลายเมนู
นี่น่ะเราเข้ามางูเขาได้แต่หอยเหมือนเนาะ หอยทางผีหลาย
ชาวบึงก็กำลังเรียกกุ้งซอยแม่ติมส่วนหิวอยู่ครับ
อืม
พักจักหน่อยก่อนสอนหลายหลายรอบแล้วพี่น้องเอ้ย
อัดสองบาทได้นี่เนาะ
อืม นี่ครับ เบิ่งกุ้งครับ
โอ้นี่จะตัว้งามๆนี่
โอ ย ตัวงามครับ กุ้งเต้นกุ้งเต้น
หอยไปก่อน
คอยเจ็บคอยหาไปพี่น้องเอ้ยที่ได้พอได้กินด้วยหรอครับ
ผู้ของก็ฮ้อนหลาย
อืมถ้าครอบครัวมาเล่นน้ำไปต่างเล่นน้ำไปครับ วันหยุดครับ เพิ่งพ่อกับลูกคน
ใช่
อืมปลาหำครับ
อาหารกับอาหลู
อืมคล้องน้ำสิครับพ่อได้ตักไป ไปอยู่นาฝายพุ่นกับคนหลายครับที่สอนหมองได้จนตำกัน มีหอดหมองสิลงครับ
ท่านอยู่
คนมาก่อนกับมากวนมันกัดลงเบิดกุ้งมันบ่ค่อยอยู่ อันนี้เขาอันนี้เขามาสงสัยกุ้งมันหนีคนเขามาหนีเขาบ่จักเนาะ
อืม
มันหูบ่จัก
พวกนั้นว่าไป สะฝุ่นนู้นนะ
ไป
ถอยประมาณทุนรุ่นนะเต็มรถนะ
อ๋อไอ้ใส่หม้องมันบ่
บ่
มันมีมันมีสูตรใส่หม้องนำเด้
เขาใส่หมองหันเต็มเลยบ่นะใส่หมองหนา
เขาหนีแล้วบ่แม่
อืม
ซ้ายเลย
โอ้มันก็ได้อยู่เด้นี่เนาะ
ได้ได้อยู่
หลายอยู่เด้พอได้ก้อยอยู่นี่
ได้แล้ว
เดี๋ยวให้แม่ติ๋มส่วนเหี่ยวกับสาวเวิงเก็บไปเรื่อยๆกันครับ นี่จังน้อยเขาก็จะไปสอนอีกพี่น้อง
อืม
สอนไปเรื่อยๆครับ ก็ได้กินอยู่ดอก ติดตามเบิ่งพี่น้อง น้ำพังน้ำพังสนาม
ไอเอาขอนมาเดี๋ยวสิฟาดให้ ด้วยมาถือกล่องให้ป้าอยู่นี่
ห้อง
ถือดี เดี๋ยวป้าจะไปถือเดี๋ยว
ปากน้ำเนี้ย ต้นปากอ่ะมือกล่องมา
โอ้โหคือการสิเว้าหยัง
มาพี่น้อง
ไม่ต่ำต่ำตัวครับ
ไล่ปลาต้องกัน นอนอยู่ว่าประคอน
ป้าบอก
อย่างนี้
นะ
อ๋อ
นั่นได้ตัวนั้นเนาะ
อุ้ยบักหอยแบบลาย
อืมนี่แหละ เป็นกองเลย
เขานี่เข้าบ่
ฮะเขานี่เข้าบ่
นั่นน่ะเขาได้บ่
ต้องจะไปก่อน
เขาก่อนบ่ ไม่จะเข้านี่
มันคนละทางนะ
ไม่ต้องมาบ่
ซันเบิ่ง <laughs> นั่งคุกเข่าเลยเลยเดี๋ยวนี้
ว่า
ปิดปิด
ไปมา น้อง สอนปรุงกัน
บ่าวท่อนกำลังสอนกับปลาหำ
เล่นน้ำครับเล่นน้ำ
ยากบ่ได้เบิ่ง
เป็นข้องใช่ไหม เออ แต่ โอ้ยคล้องไป
อุ้ยประสัน
เออ
แบบเย็น
เดี๋ยวเย็นเลย
หาบักห้อยเลยนี่
ข้องเขาเจ้าย่าวไปหอดผุนเลยเนาะ
งาน
เออถ้าเราบ่เคยมาสอนทางผีจักเที่ย
เคยเขามาจากเจอดอกพี่น้องไว้กันคนบลายก่อน
ว้าว
หากินพอกันเล่นนี้กัน
มันเลิกสุด
เออ
ประสันตดบ่
บ่
ฮะ
หน้ามันบุ๋ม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 
ได้ละขอเชื่อ น้องไอ้ร้านดี
มา
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมาซื้อสิ
เนี่ย
ให้มาถือนี่ ถือนี่นี่
นิ่งๆนะมือนิ่งๆหน่อยนะ
ถือนี่นี่นะ
เราแพนกล้องแพนนิ่งๆ
โอ้ย
ก็ได้
แล้ววันนี้เขาไปยกขึ้นได้ให้จังไหนเอาดูแล้วมาถ่าย ตอนเขาเขาพร้อมเขากันแล้วนะ
เรา เรามีหลายอย่างนะเราลง ติ๊กต็อก ด้วยนะ
นี่เด้มุมกล้องงามเลย
โอ้มุมกล่องงาน
แม่น
ขาดไปแล้วนะ
บ่ฝากบ่เป็น
โอ้เบ็ดอีก
<laughs>
โอ้ป่ามันอยู่นี่ละ ดึงเข้าไป เป็นยัง อ๋อ
โอเค ถูกไหม
ถูกป่ะ
โอ้
โอ้เอาเอาเอา
ยปลาหน่อยวันนี้
ถูกคน ถูกปลาบุญพี่น้องเอ้ย
กันได้
เดี๋ยวก่อนใช่ไหมอุ้ยปันนะปัน นี่จับมันนี่ไว้นี่จับมันนี่ไว้เดี๋ยว กลางกลาง กลางกลางตก
หรือยางมาสีแล้ว ยางมาหาลุง
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา นี่นะครับพี่น้อง
ลงลูกไปเนี่ยหา
เบิ้งเบิ้ง บุ้งบวง จะเก็บที่บบุ
เขาบ่ได้เสียงอยู่เนี่ย
ปลาแยงรุ่นรุ่นมาฮือมาครับรุ่นนี้ ผู้ใดจับนี่ต้องกินยา
ได้เสร็จ
กระจายเสียงรถครับ
ได้เบิ่ง
ง่ายแห้ง
อุ้ยปลาลูกคอกบุนี่
ไง
โอ้แมนปลาแก้วหำ
ห่วย กลางเนี่ยเป็นหยังล่ะ เอากลาง
ปลาแก้ว
หัวหัว ไปละ
ลุงค่ะ
เอาไปเอากันบ้างครับเด้อ
ฮะ
ปลาหยังล่ะเอาปลาลูกคอก
ฮะ ปลาลูกของหน่อยตัวนั้น
อ้าว
โอ้ยปลาลูกคอกอีหลีพี่น้องเลย
ยังมาหน่อยแห้งคือหำ
โอ้ลูกคอกอีหลี
อืม
เอ้ามันปลาลูกคอกอีหลี
คอกลูกคอก อ่านั่นลูกคอกใหญ่ก็มี
เออมาถึงแม่มัน
เออ มีหยังกันล้อๆแล่ๆแถวนี้ล่ะคันนั้น
เอ๊ะสลิงมาเลยเด้อ
คอกหน่อย
ไอ้อยู่ครับ กุ้งแน่ปลาแน่ไป
เนาะโอ้ยได้อยู่
คอกลงฝูง ลงฝูงเนาะ
ฮะ เพราะว่ามันกำลังอันนั้นไหม
คอกลงฝูง
อืม
กุ้งก็มีอยู่
โอ้ยกุ้งได้อยู่ตัวนี้
กุ้งได้อยู่ครับพี่น้อง
ได้อยู่
อืม
มันอยู่ปะนี่อยู่นี่คือหลายแถวนี้น่ะแล้วเขามาตึกแต่แต่แหอยู่นี่ไง
อืม เขาบ่เคยลงมาจากเตือนเนาะ
บัว คุณน่ะลูกปะนี่ไง
ห้องน้ำพี่น้อง บ่เคยลงมาสอนนักวิทยาแล้วครับ
บ่
เพิ่นมาก็อยู่หน้าไฟแล้วก็แล้วเลยปุ่นกุ้ง ไอ้เก็บอยู่เด้
มันก็ได้เก็บอยู่ตัวเลย
อืม มันมองหันเป็นตะ มีปลาหลาย
คนเอามาตื่นขึ้นมา
สาวหวึงสาวห้ามห้ามแล้วครับ
ไงแล้ว
ปลาหำก็เริ่มแบบว่าบ่ไหวแล้วปลาหำว่า
ป่วยเลย
ยาแตกอะ
ไปละ
หิวยาล่ะ
หิวยา
ไป
เพราะว่าเศร้าแล้วเพราะว่า
เออปลาลูกของเนาะ ลูกปลานิ่นเนาะ
นี่หยังต้น ต้นบักแซวบ่ต้นหยังวะ
ใช่ประมาณ
นี่หยังอะไรแกงเสียบเพื่อน
อะไรนะ
ขูดผักกูด
อืม
นี่แหละครับ ผลงาน
อื
มีสุแนวครับนี่เป็นแนวกิน
ม เนาะลูกปลาหน่อยไหม
ปลาเอ่ยหอยเอ่ยกุ้งเอ่ยครับ
เบิ่งลูกปลาหน่อย
หมกเนาะ
อืม
อูอูก็จังแม่ติมส่วนหิวอูเหมือนนั้นนะ
โอ้มีแต่ต้นอ้วนๆเนาะ
อืม
มันจะใหญ่ไปหนาอยู่มันบ่นี่
คุณแม่ติมส่วนหิวก็ยืนอยู่พุ่นครับไกลเติบ
โอ้โห
<laughs> หา หาเยอะ
เกี่ยวกับสิมันนี่บ่
หาเจ็บเออ
เอาแม่เออ
หยอดไปปลายมันล่ะ ปลากูดมันหน่อยนะมันผสมบูรณ์เนาะ
เออไปตาเราเก็บเห็ดมาถูกไหม
อืม
ถามน้องว่าเฮ็ดจังไดกินเมืองสิเฮ็ดจังไดกินปลาจังสิเสียจังสิถาม
อืม ใส่ละปลากูดใส่เบื้องปลา มันคือจังยอดหน่อยเนาะ
แม่นอยู่บ่ล่ะ
เฮ็ดจังได้กินอ่ะจังสิแซ่บนี่
มาลุงแดงบ่
ใส่ น้อยๆ ผัดน้ำมันหอยว่าติปลาว่า แม่มาพี่ก็ได้
นี่นี่นี่ย่างเลย ฉันเอานี่ไปไว้นัก
อืม
สวิงบ่
อือ
เอาเอาวางไว้มันลอยได้เด้เออวางไว้สิล่ะ
อืม
เออ
นี่แหละครับเวลาที่สอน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 ไปนี่ละเพื่อได้ปลา ตักเข่าขางฟังขางฟังอย่างเดียวครับ กุ้งแน่ปลาแน่ไป
ไม่ได้บักน้อยอย่างนี้
อืม ปลาโดดอยู่เด้นี่ฟังทางเหนียวไม่ได้สอนตะเคียได้ไหม
เออ
เออ
ทางนี้ก็ได้
หลุ่นไปน้ำกันเรื่อยๆพี่น้อง
โอ้ยมันน่าจะหายถึง
ได้มาเรื่อยๆก็แล้วแต่ แต่ละย่าย มันนอนอยู่นี่ใช่ไหม
อืม เอาได้อยู่บ่
ได้อยู่
โอ้ได้อยู่
นี่ครับ ก็ได้เก็บอยู่
อืม
ใช่ล่ะสวิง
อ่ะ
เออข้างต้นเลยเออ
โอ้โห อ่ะ
ช่วยสวิงไม่ได้ สวิงยางไหมลุกนะ
อือหือได้อยู่ได้อยู่
กำมังก็ได้ ได้ก็ได้รอด นี่แหละครับพี่น้องผลงานครับ ก็ได้เก็บอยู่ แต่ปลาหน่อยแน่กุ้งหน่อยแน่
อืม หลายเนาะตานี่เนาะ
อืม ใส่เยอะ บาทสุดท้ายครับ
ที่ต้องมีคนยกกลางให้มันวะจะสิได้หลาย
แม่น กุ้งในอยู่บ่
ได้อยู่
มีกุ้งไม่ปลา
แล้วก็แต่ถึงอยากกับพ่อได้นี่
บาทสุดท้ายครับ มันเป็นนั่นหินมันหลาย
เฮ็ดจังไดล่ะว่า
อืม หินมันหลายแล้วมันค่อนข้างที่สอนยากครับ ที่มันเกาะหินเกาะหยังปลามันก็แล่นหนีไปที่จากเนาะ กว่าจะขึ้นได้
เอาไปหมกเนาะ
นะครับ หกอุคุณแม่ติมครับส่วนนี้เรามักอุ อุน้ำจักหน้อย
เราบ่มีลูกแหบ่
บ่ข้าวเหนียวฮ้อนๆคุยจักบาท
เอ้า
คุณครับกำกำลังใจ กำลังใจหลายครับ
อ๋อเสีย
อืม พอเราเอามาให้อีก
เอาหยัง
ได้บ่หลายบ่
แม่ก็บ่เอาถึงไปตอน
ขอบคุณหลายๆครับผม
เอาเราบ่เอาบ่
นะครับเพิ่นกับมาหากินน้ำกันแหละแต่ว่าเพิ่นได้หน่อยเพิ่นเอามาเติมให้ครับ น้ำใจครับน้ำใจคนอีสานบ้านเฮา
อืม นี่มันต้นหอมค่ะ
อยากหากินกันไปครับ ได้สาวบึงจัดการขี้เหงื่อจักหน้อยกันครับผม
อืม
นี่แหละครับสรุปผลงานมื้อนี้พี่น้อง มวลมวลครับ
นี่อ่อน ไปจะกินนี่
กุ้ง
ปลาเดี๋ยวป้าไป
หลายเติบ
เดี๋ยวป้าไปอันนี้อยู่นี่
น้องสาวเบิ่ง
เฮ้ย
สาวพี่น้องเบิ่ง
โอ้
ได้หลายอยู่ครับ
ยได้หลายเติบโอ้ก็ได้กุ้งหลายแล้ววะ
ว่ามันได้หน่อยๆว่าแม่นได้หลายอยู่ครับ
อืม
อืมก็ได้กิน
ก็ได้กินอยู่เนาะ
ครับเต็นดงเดงดงเดงนี่แหละครับ ได้ปลาตัวหนึ่งครับปลานิลหนึ่งตัว อืม
เดี๋ยวปลานิ่มตัวนึง
ได้อยู่ครับพอได้กินอยู่ครับ หลายอยู่
ปลา
อืมโอ้ยงามๆครับผม
กินแรงอยู่ หืม เป็นหยัง เขา channel ตัวไหนบ้าง
อืม สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไปเพียงเท่านี้กันเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำนะครับ
ไปขายปลาหำแล้ว
เบิ่งคลิปหน้าเฮาสิไปจังใดก็ติดตามเบิ่งครับผม
แม่น
สำหรับคลิปนี้ ใส่สำนี้ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับผมคุณแม่ติ๋มส่วนหิวครับ
เออขั้นถึงแล้วเออถ้าเอาปลากับปิดเลยเออ
อืม
ถ้าเอาปลากับปิด
จะไปแล้ว